สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาเล่นเกม อินเทอร์เน็ต อะไรนะ ลืมละ Internet Cafe Simulator 2ด้วย ซึ่งตอนนี้ผม พอเราจะไป เติมเล่นกัน Go to your tutorial task go tutorial task go to your internet cafe press M เพื่อเปิด map โอ้เสียงอย่างดังเลย โอ้โห นี่นะครับ คนแถวนี้ โจรก็มี เปิดเสียงดังก็มี เออ ไหนกด M หน่อยสิ โอเค ตรงไปเลยสาย น่าอันนี้แหละ ฮ่าฮ่า โฮ โอเค ม็อบ ม็อบ This is disgusting มัน disgusting มากเลยนะท่านผู้ชม เอ๊ะ เอ๊ะตั้ง clean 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 เออ clean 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 ทำไมยัง clean ไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น เออ อ่าฮะ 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 โอ้โหบุหรี่ก็มีใครมาอยู่ที่นี่ก่อนเนี่ย อยากรู้เหลือเกิน เขาบอกว่าไอ้นี่ได้แล้วนะครับ ก็ เออ ก็ โยนทิ้ง เทอร์โมมิเตอร์ไหนเช็คตำรวจนะ ตำรวจ What เว้ย นี่มันโดนัลด์ทรัมป์ นี่30%เลยเลยเนี่ย โอ้โห เอ้ย ไม่ใช่เดส อุณหภูมิ30เลยนะ โอ้ แต่ อุ้ย เกะกะ อี มองหน้าเลย ครั้งเดียวแตก โอ้เสียตา โอ้เสียงอย่างดังเลยท่านผู้ชม สำหรับหูฟังผมนะ ผมลดเสียงหน่อยดีกว่าอ่ะฮะ รอ โอ้ ไปที่ buy new robot มา and mouse on some มาซอ โอ้ <laughs> ไป อ๋อ อ๋อ What เอ้ย เอ้ยเอ้ยเงินเพิ่มด้วย เงินเพิ่มด้วย ดู เอ้ย เงินเพิ่ม รวยแล้ว ตอนนี้ผมรวยแล้วครับท่านผู้ชม ผมรวยแล้ว ผมรวยแล้วท่านผู้ชม โอ้ อ้าว พอละ โอเค ไปที่ WW เหมือนเดิม ผมจะ กดปิดตรงนี้ โอ้ยมีเสื้อละไม่เอา ไปที่ไหนซามอซอ ไปนะอ่ะ กดพีดีเออ ดีเหมือนกัน ไปที่ซามอซอ นี่คืออะไร คณะการอะไรนะท่านผู้ชม เคสมอนิเตอร์โอ้ย ขอ simple ไปก่อนแล้วกัน simple แล้วก็ไปที่ คีย์บอร์ดมอนิเตอร์ก่อน ไปที่ คีย์บอร์ดก่อนก็ได้ด้านขอ คลาสคีย์บอร์ดหนึ่งอัน มอนิเตอร์ขอแบบ original แล้วก็เมาส์ yoink โอเค ผมพร้อมซื้อแล้วท่านผู้ชม โอ้ย 1,300เองเหรอ ถูกจังอ่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก่อนนะผมว่าซื้ออันละ2เซตดีกว่าท่านผู้ชม <laughs> เอาสเอามาอันหนึ่ง เอามาอันหนึ่ง คีย์บอร์ด เอามาอันหนึ่ง เอามาอันหนึ่ง อ่าฮะ ไป ราคาเท่าไหร่ท่านผู้ชม โอ้โห แพงอ่ะท่านผู้ชมอ๋อไม่เอาละโอเคละไป หา แล้วฝนก็ตก เยี่ยม อีกเด็ก โอ้โห ไอ้คนผู้หญิงเป็นอะไรน่ะ คนผู้หญิงเป็นอะไร อะไรน่ะ น้องแมวมานอนอะไรตรงนี้ สวัสดีครับ คุณอยากซื้อส้มไอ้ไม่ใช่ผิดร้าน มา เกลียดจด เอ้ย นี่มัน คุณลุง KFC คุณลุง KFC จริงวะเนี่ย โอ้ คุณลุง KFC จริงไหมโอเค ผมเช็คก่อนว่าอัดไหมโอเค อัดอยู่ครับท่านผู้ชม อีกตัวอีกอะ อุ้ยเกือบโดน แล้วของเมื่อไหร่จะมา เขาบอกว่า สเปรย์ คุณลุงครับ เอ๊ะอะไร เอามานี่ โดนทิ้ง จิ๊บ จิ๊บ เป็น เอามานี่ โอเค คลีน แบบขั้นสุด เอามานี่ อีติติตริสตริสโตรสตรัส ฮ่าฮ่า แล้วก็เอามานี่ คีย์บอร์ด ฮ่าฮ่าโอ้ดูรวย ติติตริสโตรสตรัสติส ไป ถูกไหม โอเค ถูก โอ้ยโอ้ยโอ้ย จิ๊บ ลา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  ลาลาลา ลา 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 อ่าฮะ แล้วก็เมาส์หลบหน่อยคุณ โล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 ลับปับรับสับระ ชอบปอยฮ่าฮ่า ไม่มีเก้าอี้ อี อีบ บอย ฮ่าฮ่า Open Cafe ใช่ ผมลืมไป ถ้าอันนี้มอเราต้องมีไอ้นี่ใช่ไหมครับท่านผู้ชม พอเราไปที่ แอป เพื่อดาวน์โหลด Steam มา พวกเราต้องซื้อเกมครับท่านผู้ชม แล้วก็รอลูกค้าคนแรก ใครสนใจ โอเค เชิญครับ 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 เฮ้ย วันนี้ไอ้สกุย เออ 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 ชนเข้าไป เออ เออ สวัสดีครับ ยอย โอเค พวกเราต้องสลีปนะครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมว่ามันเบื่อก็กดข้ามได้เลยนะครับ ผมไม่ว่า โอ้ Steam ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนี่ Steam ฟาชิมเลยเอาอะไรดี Miner Speed Run โอ้นี่มัน Minecraft ด้วย อันนี้ พอๆกัน ชิป โอ้โห What? Oh my god คุณ ทิ้งขยะอะไรเยอะขนาดนี้คุณ และ พอใจยัง เราเอานี่ฟาดหัว What is this? นี่ไง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครเอาผลไม้อะไรไหมครับ สวัสดีครับ โอเค เฮ้ย ผมอยากลองต่อยดูถ้ามันมีโจรกับ ไอ้เจ้าสควิดเกมแล้ว ถ้าผมต่อยคนธรรมดา อย่างเช่นคนนี้ เฮ้ย โอ้โห โอ้ย โอ้ยจะไปแรง โอ้ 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 ร้านปิดแล้วครับ ขอเงินก่อน <laughs> ขอเงินก่อนตาย <laughs> ค่ารวย No No Oh fuck. Oh no. Oh no. อ้าว ดีเหมือนกัน Close โอเคท่านผมเปิดให้มัน ย้อยโอเค ตอนนี้คุณผู้หญิงก็ติดบ้าไปเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม ไปดิ เอามา หัวบักเลย โอเค นอนตายไปแล้ว ไม้นี่มันดีจริงๆเลย ย่า อี อี ไม่มีใครเข้ามาเลยอ่ะ นี่เกมเปิดร้านก็เปิดแล้วดิ เนี่ย โอ้ I love game this game graphic ก็คือนี่นะครับ นี่นะครับ ถ้าผมอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ถ้าผมอยู่นี่ ถ้าที่ สิ่งนี้ ว้าย ว้าย โอ้ ยัง warm อยู่ อันนี้กิน โอ้ disgusting โอเค ใครสนใจเข้าเกมไหม ร้านเกมนี่บอกเลยว่าเกมดีๆทั้งนั้น ถ้าไม่เข้าฉันฆ่านาย ไม่เป็นใครเข้าเลยงั้นเลยก็เหลือ800เนี่ยเราต้องซื้อที่โต๊ะวางโต๊ะคอมเพิ่ม เมียว บ้าอะไร มา โอเค You are sus ใครสนใจเกมไหมครับ ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะ มีอะไรนะเอาไปเถอะ รวยรวย เฮ้ยไม่มีใครสนใจเกมเลยถ้างั้นผมก็ กด ปิด แล้วก็ปิด ผมไปแล้ว กี่โมงนะผมยังไม่รู้เลยนะ โอ้ ไฟว์ โอ้ย ที่กี่โมงเนี่ย เปิดกัน แล้วก็ต้อง แล้วก็รอครับท่านผู้ชม ผมอัดมากี่นาทีแล้วเนาะ อุ้ยตา14 นาทีเองท่านผู้ชมโอ้ เบรอ fuck อีก ไปเพื่อความมั่นใจ โอเค ก็ต้องมาเปิดคอมใหม่ปี โอเคผมกลับ9 โมง ดีเลยเดี๋ยวเวลา ได้ สนใจร้านเกมไหมครับร้านเกมเปิดใหม่ครับสนใจไหมครับ ไม่สนใจเลยเหรอครับ <laughs> นั่งด้วยคน นั่งยังไงให้นั่งด้วย ไม่ค่อยสนใจร้านเกมไหมครับ โอ้ย โอ้ย โอเค มาคาเฟ่ disgust <laughs> มัน disgusting ยังไง นี่ ก็คลีนอยู่นะโอ้ คุณ ดู คนนี่คนอุ๊ย เป็นไรนะครับ ผมขอคีนก่อน อ่าฮะคีน โอเค เป็นไรครับ ก็ได้แล้วนี่คุณเป็นไร ต่อยไหม ติดไม้นี่ไม้ม็อบนี่จะเป็นไม้ที่แข็งแกร่งที่สุดอะไรในโลกเลยแล้วไงวะนะ เออ ลมปุ๊บติดแน่เลย เออต้องวางอย่างนี้เนาะ เป็น โอเควางอยู่เป็น โอเค ใครบ้าอะไรนี่ อ่ะพิมพ์อะไรครับ โอเคตามใจคุณ โอ้ไม่นะ โอ้ย เออโอ้ยโยนเลยพังมะเนี่ยน่าจะพัง น่าจะพังละ โอเค อยู่ได้คน นี่คือคนปกติ ต้องใช้ไม้เบสบอลถึงจะตีได้และนี่คือซุป ที่ไม่ค่อยมีกล้ามนะครับคนปกติคนนี้ และนี่คือ คนสควิดเกมกับโจร กล้ามปลากัดตีครั้งเดียวแตก เกม logic เนี่ยนี่กล้ามอย่างใหญ่เลยใช่ไหม เนี่ย ทีเดียวตายคนธรรมดาอย่างเงี้ยโอ้ตีต้องตีตายเราอะตาย เอ๊ะ ก็มีอ่ะ ไอ อี จะไม่เป็นไรตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่ ใช้ได้แล้ว I'm glad to go เชิญครับโอ้เบรอ เชิญครับร้านนี้สะอาดมากเลยครับพื้นนี่ไม่ได้ถูมา10 ปีครับ เชิญครับ แล้วถ้าใครไม่จ่ายโดนสิ่งนี้นะครับ ใครอยากเข้า No ใครสนใจไหมครับ แถมสควิดเกมตายฟรีครับ ใครสนใจ ไหมครับไม่มีใครสนใจเลยเหรอครับ ใครก็ได้สนใจหน่อยสิครับ โอ้เอ๊ะ what เข้าไปตรงนั้นหนึ่ง แล้วก็นี่ก็ไปติดแงกตรงนั้น แล้วหมาก็นอนตาย ดี ไม่มีใครสนใจร้านเกมพวกเราเลยอะโอ้แล้วมาสูบบุหรี่อะไรตรงนี้ โอ้เย่ Sure, why not? เป็น normal อะ ดีละ แต่จริง คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเอาจริงดิ คุณ What the hell is this? โอ้ คุณผู้หญิงมีพลัง magic โอ้ เปลี่ยนได้ไงยัง โอเค โอ้ ในชีวิต โอ้ ตอนนี้ผมหนาวมาก โอ้ ปิ๊บปิ๊บโอเค Ew, you are disgusting woman. You are so disgusting. Oh my god. โอเค I hate this game. ไฟมันก็ดับอีก Oh my god เออเราก็จะมาโดนเสียงดังอะไรอีก อ๋อ โอ้อ่านมา 20 นาทีแล้ว ผมว่าผมพอละ ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ ต่อยตำรวจกัน ว่า ท่านต่อยผู้หญิงคนนี้ โอเค ผมหยุดคลิปละ